วัดภูมินทร์ วัดเก่าแก่กลางเมืองน่าน วัดที่มีพระอุโบสถและพระวิหารรวมกันเป็นทรงจัตุรมุข มีรูปปั้นนาคขนาบข้างบันไดทั้งสองฝั่ง ลำตัวทอดยาว ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่สี่องค์ หันหลังชนกันและหันหน้าออกทางด้านประตูทั้งสี่ทิศ จุดเด่นของวัดนี้ที่ยังคงความสวยงามและมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นคือ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง วาดโดยหนานบัวผันจิตรกรชาวไทลื้อ เนื้อหาของภาพส่วนใหญ่จะเล่าเรื่องชาดกท้องถิ่นของล้านนา และมีการสอดแทรกภาพที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของชาวน่านในอดีต ที่สะท้อนให้เห็นถึงการแต่งกาย การค้าขายกับชาวต่างชาติ ภาพความรักใคร่ของหนุ่มสาว และภาพที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ ภาพจิตรกรรมปู่ม่านย่าม่าน หรือภาพกระซิบรักบันลือโลก สันนิษฐานว่าเป็นชายหนุ่มชาวพม่าและหญิงสาวชาวไทลื้อ ใช้มืออีกข้างป้องปากคล้ายกระซิบกระซาบที่ข้างหูด้วยสายตาที่กรุ้มกริ่ม ภาพนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดในด้านองค์ประกอบและอารมณ์